เออสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้จะพามาดูต้นมะละกอที่เอ่อที่ปลูกไว้นะ เป็นมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์อยู่หลายต้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถอนออกไปเหลือสองต้น แต่เนี่ยวันก่อนนะเอามีดมาตัด มีดมาตัดวันก่อน ตัดออกตรงนี้ เจตนาคือต้องการให้ให้ให้เขาแตกข้างอะ แตกข้างไม่ได้ออกดกๆหน่อย ออกดกๆมีหลายก้านเอ้ยหลายหลายกิ่ง ออกตัวเนี้ยเริ่มแตกแล้วครับผมเริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกแล้วทุกคน แถบนี้ก็เป็นปลูกไว้เป็นเป็นพื้นดินที่มัน เป็นเอาเอากระเบื้องออก เจาะเอากระเบื้องออก เจาะเลยแหละเอาเครื่องแล้วก็เอาพอข้างล่างเป็นดินอยู่แล้วก็ได้มาเป็นเป็นแบบเนี้ย ทีนี้มาแบบดำดูมะละกอต้นนี้ครับทุกคน ต้นนี้กำลังคิดว่าจะทำยังไงดี อ่า กำลังจะทำยังไงดีกับต้นนี้จะตัด คิดไว้ว่าจะตัดแบบเนี้ย จะตัดแบบเนี้ยแต่การตัดรอบนี้จะไม่ตัดทิ้งนะ จะตัดเฉือนเข้าไปข้างใน เฉือนเข้าข้างในแล้วก็จะเอาเอาดิน เอาดินใส่ เอ่อใส่กระบอกน้ำที่เป็นพลาสติกอะ จะมาห่อห่อแล้วก็ดินใส่ และรอให้มันรากออกก่อนแล้วค่อยถึงจะตัดตรงนี้ออกแล้วก็จะเอาไอ้ข้างล่างนี่ก็จะให้มัน มันมันแตกยอดออกแล้วก็ข้างบนก็จะเอาไปปลูกต่อ นี่ความคิดนะแต่ว่าเราจะกำลังจะคิดอยู่ว่าจะ จะจะทำแบบไหนยังไง ดูว่ามันจะได้ผลไหมแต่ก็อยากจะลองทำดูนะ นี่แหละ บอกเลยว่า เอาไงดีพรุ่งนี้ว่าจะน่าจะลองทำดูพรุ่งนี้เดี๋ยวตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อน แต่ว่าไอ้ทำเนี่ยไม่ยากหรอกแต่ว่าพื้นที่จะไปปลูกไปปลูกตรงไหน อ่า เนี่ยมาดูมาดูข้างนอกนะข้างนอกนี้ก็มีมีปลูกแล้วต้นมีหนึ่งเนี่ยหนึ่งจุด สองจุด สองจุด เราจะปลูกก็ตรงโน้นแหละ อืมตรงโน้นที่เว้นเว้นตรงนั้นนะถ้าจะเอาไปปลูกนะ ก็อยากจะลองทำดูครับผม จะลองทำดูถึงแม้ว่ามันจะไม่ไม่ ไม่เอ่อไม่เป็นผลในระดับหนึ่งนะแต่ว่า บอกเลยว่า มันมันจะแตกข้างแน่ๆ มันแตกข้างแน่ๆ แล้วแตกข้างมันก็จะเป็นกิ่งขึ้นมาอีก แล้วก็จะดกขึ้นมาอีกแต่ถ้าในส่วนที่ตัดไปเนี่ย มันจะกลายเป็น มะละกอพันเตี้ยไปเลยนะ มันมะละกอพันเตี้ยไป เออมันจะต้นเตี้ยๆต้นไม่สูง ก็เก็บง่ายหน่อยเนาะพันธุ์ฮอลแลนด์เก็บไว้กินเป็นมะละกอเนื้ออร่อยครับผม อ่ะขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับ อี พี นี้ครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผม